ครับมาพบกันเลยครับ ที่ก็ไลน์นิววันนี้จะเป็นนำเสนอเกี่ยวกับข่าว ประจำวันของ LL ใน patch 1.0A หรือว่า patch ล่าสุดที่เข้ามาแล้วนะครับ ในเซิร์ฟปัจจุบันเซิร์ฟไทยนั่นเอง หรือว่า LOL Wild Rift LOL Mobile นั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นการสรุปย่อๆของการ nerf ตัวละคร ซึ่งแชมเปี้ยนที่โดน nerf จะมี 3 ตัวหลักๆ ตัวแรกจะเป็นตัว อะไรผมไม่บอกดีกว่าว่าเป็นตัวอะไร ผมอยากให้ท่านผู้ชมชมกันดีกว่า มาไปอธิบาย skill หลักๆ ที่โดน nerf กันเลยดีกว่า ไป ตัวแรกนะครับ xin zhao สำหรับไฮไลท์ของ patch นี้คงหนีไม่พ้นกับการ nerf xin zhao พวกเราค้นพบแล้วว่ามีเหล่า summoner ของพวกเรามีอัตราการเลือกและชนะสูงมากๆในแชมเปี้ยนนี้ combo skill ของ xin zhao นั้นจัดเข้าขั้นโกงเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน และสามารถล้างศัตรูออกจาก map ได้ทันทีในพริบตาเดียว อีกทั้งยังจับตัวยากมากเนื่องจาก skill ultimate ดังนั้น patch นี้ที่เป็น patch 1.0A นี้จึงให้ความสำคัญกับการปรับลดระดับความสามารถของ status พื้นฐานของ xin zhao ลง และทำให้นางเนี่ยจับตัวได้ง่ายขึ้นหรือว่าวิ่งหนีเรายากขึ้นนะครับทุกคน ต่อไปจะเป็น skill แรกเลย มีชื่อว่า Base Stat หรือว่า stat พื้นฐานของตัวละคร สิ่งที่โดน nerf เลยก็คือ damage โจมตีเดิม 70 หน่วยจะโดนปรับเหลือ 64 หน่วย ซึ่งเป็นการปรับที่ถือว่าโหดอย่างแน่นอน เพราะลดไปทั้ง 6 หน่วยอะครับทุกคนมันลดไป 6 หน่วย ต่อไปจะเป็น skill ที่ 2 ไม่ใช่ skill ดิ เป็น status ที่ 2 ที่มีชื่อว่าเลือดต่อเลเวล โดนปรับจากเดิม 115 หน่วย ลดเหลือเพียง 105 หน่วยเท่านั้น ต่อไป เกราะต่อเลเวลจาก 4.3 หน่วย ลดเหลือเพียง 3.9 เฮ้อ และมันจะไปถึงอะไรกันเนาะท้ายเกม และสุดท้ายต้านทานเวทจาก 38 เหลือ 30 นั่นแสดงว่า xin zhao จะได้รับ damage เวทที่แรงขึ้นนะครับ แล้วโดยเฉพาะปัจจุบันมีตัวใหม่ที่เข้ามา หรือตัวที่โดนโกงโกงที่มีชื่อว่าเซราฟีน แน่นอนครับ damage เวทเข้าเต็มๆแน่นอนมึงโดนแน่ xin zhao ต่อไปจะเป็น skill ที่ 3 ของ xin zhao ที่มีชื่อว่า Audacious Charge skill ที่ 3 โดยปกติผมจะอธิบายก่อนนะครับว่า skill ที่ 3 มีการกระทำหรือว่ามีลักษณะยังไงบ้าง skill ที่ 3 จะเป็นการพุ่งตัวไปที่ศัตรูสร้าง damage เวท 50 หน่วย ซึ่งก็คือ 50 บวกด้วย 60%ของ damage เวทที่กระทำต่อศัตรู ที่อยู่รอบๆ และทำให้ศัตรูเนี่ย slow ลง 30%เป็นเวลา 0.5 วินาที xin zhao ได้รับความเร็วในการโจมตี ขึ้น 40%เป็นเวลา 5 วินาที เราจะมาสรุป skill นี้กันเลยนะครับ ก็คือระยะการร่าย skill เนี่ย ปกติความกว้างของการร่าย skill จะเป็นที่ 6 หน่วย แต่โดน nerf ลงมาเพียงแค่ 5.5 หน่วย ซึ่งใครที่เป็นสายซุ่มที่อยู่ในป่าหวังไว้ว่า เฮ้ยมันมาใกล้ป่าแล้วกูใช้ skill นี้ไปเลยก็แล้วกัน กรุณาคิดผิดคิดใหม่นะครับทุกคน เพราะมันเดิน nerf ถือว่าระยะ nerf ไม่เยอะมากแต่มีผลต่อการใช้ skill อื่นอย่างแน่นอน ซึ่ง skill ที่ 3 มีผลต่อ skill นี้อย่างแน่นอนก็คือ Ultimate Skill ที่มีชื่อว่า Crescent Guard Crescent Guard จะเป็นการกวาดหอกของเขาสร้าง damage ทางกายภาพเท่ากับ 75 หน่วยก็คือ 75 บวกโบนัสทางกายภาพ 100% บวก 15% ของพลังชีวิตสูงสุดของศัตรู ก็คือศัตรูยิ่งมีเลือดเยอะก็จะยิ่งแรงตาม damage นะครับ และกระแทกศัตรูออกไป xin zhao สามารถบล็อก damage จากศัตรูที่อยู่ห่างออกไปเป็นเวลา 3 วินาที พร้อมเพิ่มขึ้นเป็นเวลา 0.3 วินาที ต่อทุกการโจมตีหรือการใช้ skill แต่ต้องใช้ให้โดนศัตรูด้วยนะครับทุกคน ศัตรูตัวล่าสุดที่ถูกโจมตีจากการโจมตีของ xin zhao หรือสร้าง หรือว่าโดน skill Audacious Charge หรือเป็น skill ที่ 3 ของ xin zhao จะไม่โดนกระแทกออกไปนั่นก็คือพูดง่ายๆ เมื่อใช้ Ultimate Skill แต่ศัตรูโดน skill ที่ 3 ศัตรูจะไม่กระเด็นออกไปนะทุกคน จากเดิมที่เมื่อ skill ultimate โดนเนี่ยมันกระเด็นใช่ไหมแต่พอปา skill ที่ 3 ไปมันจะไม่กระเด็นอ่ะง่ายๆแค่นั้นเอง สร้าง damage สูงสุด 600 หน่วยต่อ monster 1 ตัวเท่านั้นก็คือเฉพาะคนที่โดน ต่อไปการ nerf ของ skill นี้ถือว่าสำหรับผมเป็นการ nerf ที่ถือว่าโหดอยู่นะครับ รุนแรงถือว่าอยู่ในระดับรุนแรงมาก เพราะเป็นการ nerf cooldown ต่อเลเวล จากเดิมจะเป็น 80 70 และ 60 วินาทีสุดท้ายที่มีอันดับเลเวลเพิ่มขึ้น เมื่อ nerf จะเป็น 185 และ 70 วินาทีเมื่อถูก nerf ใน patch 1.0A ล่าสุด ต่อไปจะเป็นตัวละครสุด น่าพิศวงของเราหรือว่าแทงที่เรารักนั่นเองนะครับทุกคน จริงๆแล้วพี่ blitzcrank เนี่ยของเราสมควรที่จะเล่นสไตล์แบบ gameplay style หรือว่า hook ดึงมาฆ่า แต่นี่พวกเราก็เห็นแล้วหลายๆยูทูบเบอร์เอาตัวอันแข็งแกร่งของพวกเราเนี่ยมาไถศัตรูอย่างเมามัน พวกเราเลยทำการ nerf ความถึกของมันลงสักหน่อยก็แล้วกัน ไปที่ base stat หรือว่า stat พื้นฐานของมันเลยก็คือเลือดจากเดิม 690 หน่วย โดน nerf เหลือ 650 หน่วย การ regen เลือดต่อเลเวลจะเป็น 1.07 หน่วย แต่โดน nerf อย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะครับ ก็คือเหลือเพียง 0.81 หน่วยเท่านั้น มันจะเอาความถึกอะไรไปต่อสู้วันในเมื่อ nerf ขนาดนี้ทุกคน ต่อไปจะเป็น skill ที่อันโหดของพี่ blitzcrank เราก็คือ skill ultimate ที่มีชื่อว่า Static Field หรือว่าสนามแม่เหล็กนั่นเองครับ สถานะติดตัวในขณะที่ Static Field ไม่ได้อยู่ในช่วง cooldown การโจมตีจะทำเครื่องหมายศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายเวท 40 หน่วยก็คือ 40 บวก 15% damage เวท หลังผ่านไป 1 วินาทีนะครับทุกคน แต่เมื่อกดใช้งาน skill สร้างความเสียหายเวท 200 หน่วยก็คือ 200 บวก 80% ของ damage เวท แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงและทำให้พวกมันเป็นใบ้เป็นเวลา 0.5 วินาที ผมไม่แน่ใจเลยสิว่ามันเป็นตัวแท้งหรือว่าเป็นตัวเวทกันแน่นอนตัวนี้เนี่ย ซึ่งการ nerf ตัวนี้จะเป็นการลด damage เวทลงนั่นเองนะครับทุกคนและระยะเวลาทำการใบ้ลง damage ต่อเลเวลจากเดิม 250 375 และ 500 เมื่อโดน nerf จะเหลือเพียง 200 325 และ 450 เท่านั้นถือว่าโหด และสิ่งสำคัญเมื่อ damage ลดลงแล้วสิ่งที่ขาดหายไปไม่ได้เลย คือเวลาในการใบ้ศัตรูจากเดิม patch ที่แล้วใบ้ถึงเวลา 1 วินาทีจาก skill ultimate แต่นี่เหลือเพียง 0.5 วินาทีแล้วนะครับ รีบใบ้รีบฆ่ารีบหนีถ้าฆ่าไม่ตายโอเคจบ และตัวละครสุดท้ายที่มีชื่อว่าเว สิ่งที่โดน nerf ก็ดูไม่แปลกใจมากนะครับสำหรับแชมเปี้ยนที่มีชื่อว่าเวผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านชื่อน้องเวสาวธนูสายโหดนี้ผิดหรือเปล่านะครับ แต่จะเป็นแชมเปี้ยน duo lane Baron แต่ที่พวกเราแปลกใจกันมากคือมีคนเนี่ย หยิบน้องเวไปเล่น solo lane และนางก็เสือกด้าน OP เรื่องความเร็วและจับยากอีกต่างหาก ซึ่งวิ่งเร็วแบบไม่ต่างกับตัว xin zhao ที่ผมได้กล่าวมาต้นคลิปเลยนะครับทุกคน พวกเราเลย ทำการหรือว่าจัดการ nerf ความเร็วของนางลดลงนิดๆหน่อยๆ แต่จากที่ผมได้อ่านมามันก็ไม่นิดอะมันโกงและลดเยอะแหมสงสารน้องเหลือเกิน และ skill 2 ของนางที่มีชื่อว่า Silver Bolt ที่จัดเข้าขั้นที่ถือว่าโกงเลยก็ว่าได้ ที่ตีแบบ True Damage True Damage ก็คือการไม่คิดเกราะไม่คิดเกราะของศัตรู ตีเข้าจังๆ แต่เลือดต้องเยอะถึงจะ ทำให้ตายยากนะครับ แต่ถ้าศัตรูอย่างเช่นตัว mage หรือตัว carry แน่นอนเสร็จน้องเวกูแน่นอน โดยเลยก็เลยถูก nerf damage ลงมาเพียงเล็กน้อยนะ แล้วก็จะทำให้นางเนี่ยเดินช้าลง 5 หน่วยด้วยนะครับ เวลานางวิ่งวิ่งเร็วนะจาก skill Silver Bolt นะทุกคน ต่อไปจะเป็น base stat หรือว่า stat พื้นฐาน ความเร็วในการเคลื่อนที่ จากเดิมเนี่ย 330 หน่วย โดน nerf ลงมาเพียง 5 หน่วยนะครับ เหลือเพียง 325 หน่วยเท่านั้น แต่สิ่งที่เราใส่ใจกันไม่ใช่ความเร็วการโจมตีของนาง สิ่งที่ผมมองนะ ก็คือเป็น passive ของนางที่มีชื่อว่า Night Hunter หรือว่าตาแดงนั่นเองนะครับทุกคน เมื่อได้รับความเร็วเคลื่อนที่ 15 หน่วย เมื่อเคลื่อนที่เข้าไปหาศัตรู นั่นเอง แต่เมื่อนางใช้ Ultimate Skill ที่มีชื่อว่า Final Hour จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่จาก 15 หน่วยเนี่ยเป็น 90 หน่วยเทนก็คือนางจะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้นเมื่อใช้ ulti แต่ต้องอยู่ใกล้ศัตรูด้วยนะครับทุกคน โบนัสความเร็วของนางที่โดน nerf จากเดิมเนี่ย 30 หน่วยที่เลเวล 1 นางจะโดน nerf เป็น 15 หน่วยที่เลเวล 1 และ 20 หน่วยที่เลเวล 5 และสุดท้ายคือ 30 หน่วยที่เลเวล 9 นับเป็นว่าถือว่า nerf โหดอยู่นะครับ ปกติแล้วมันจะเริ่มที่โบนัสความเร็วเนี่ย 30 หน่วยที่เลเวล 1 เลย แต่เนี่ยโบนัสความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 30 หน่วยที่เลเวล 9 แล้วนะครับทุกคน ใครจะเล่นนางก็ต้องคิดหน่อยนะครับ เรื่องความเร็วเปลี่ยนจากการเคลื่อนที่ เร็วที่เราออกแบบว่าต้านสถานะหรืออะไรแบบนี้มาออกรองเท้าวิ่งเร็วหน่อยก็ดีนะครับ เพื่อให้นางได้วิ่งทันหรือว่าหนีทันเหมือนเดิมนั่นเองทุกคนก็คือแก้ไขทางนั่นเอง ไปจะเป็น skill ที่ 2 ที่มีชื่อว่า Silver Bolt ของนางธนูสายโหดของเรา สถานะติดตัวนะครับ ทุกการโจมตีหรือการใช้ skill ติดต่อกันเป็นครั้งที่ 3 กับเป้าหมายเดิมหรือว่าศัตรูเดิมที่โจมตีเนี่ยจะสร้างความเสียหายจริงเพิ่มเติมเท่ากับ 3% ของพลังชีวิตสูงสุดของศัตรู พูดง่ายๆว่าเมื่อเราใช้ skill ที่ 2 แล้วศัตรูยิ่งเลือดสูงเนี่ยแล้วยิ่งโจมตีต่อเนื่องกันมากๆ เป็นครั้งที่ 3 กว่า skill เป็นครั้งที่ 3 นะครับทุกคน มันจะยิ่งโจมตีแรงขึ้นนะครับ คิดเปอร์เซ็นต์ตามเลือดของศัตรูด้วย และเมื่อนางกดใช้งาน skill Silver Bolt จะได้รับความเร็วโจมตี 40% สำหรับการโจมตี 3 ครั้งถัดไปภายใน 5 วินาทีเท่านั้น และฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ 60% ของความเสียหายที่ Silver Bolt ทำได้ ก็คือทำไปได้เท่าไหร่จะสมมุติทำได้ 100 หน่วยจะฟื้นฟูในเลือดของเราเอง 60 หน่วยนะครับ ความสามารถติดตัวจะสร้างความเสียหายจริงอย่างน้อย 30 หน่วย ความสามารถติดตัวจะสามารถสร้างความเสียหายสูงสุดได้ถึง 200 หน่วยต่อ monster เพียง 1 ตัวเท่านั้น และต่อไปการ nerf ก็คือ damage จะโดน nerf ลงต่อเลเวล จากเดิมนางจะมี damage คือ 50 หน่วย 70 หน่วย 90 หน่วย และ 110 หน่วย แต่เมื่อ nerf ลงนางน่าเกลียดมากครับ จะเหลือเพียง 30 หน่วย 50 หน่วย 70 หน่วย และสุดท้ายคือ 90 หน่วย ทุกอย่างที่ผมได้กล่าวมาผมได้รวบรวมข้อมูลจาก GM และเพจต่างๆ ไว้อย่างมากมายนะครับ ซึ่ง ถ้าหากมีข้อมูลใดผิดพลาดก็ต้องขออภัยในช่วงก็ไลน์นิวไว้ด้วย แต่หากท่านผู้ชมต้องการที่จะรับชมข่าวดีๆ หรืออยากให้ผมสร้างคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ โปรดคอมเมนต์ไว้แล้วก็กรุณาดูไว้จบด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงคลิปสั้นๆเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและขออภัยหากมีการพูดเร็วหรือว่าเสียงดังหรือเสียงเบาเกินไปนะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม